ครับสวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ ฝาบน แอล จี นะครับ แอล จี เป็น Direct Inverter Direct นะครับ สิบสาม กิโลนะครับ รุ่น ดับเบิลยู ที ขีด อาร์ หนึ่งสามแปดห้า ที เอช นะครับ การม้วนน้ำเข้าและรั่ว หยอดเหรียญมาตังหยอดเหรียญนะครับ น้ำเข้าและน้ำรั่วเห็นว่าเนี่ย มาดูกัน นี่มาแกะฝาด้านหลังนะฮะมีบล็อกไดแกรมอยู่ กับหัวกับหางนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีคราบน้ำนะ มีจะมีสายยางน้ำล้นเนี่ยอะไรเนี่ย สองอันตรงนี้นะไม่แจกเจาะกันกระแทกหรือเปล่า ต้องหยอดเหรียญดูก่อนนะครับ สิบบาท ของอาม่าอาม่า คนซักอาม่า เราต้องลอง หยอดเหรียญดู เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ครับอาม่ายังยังไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ อ๋อล็อกอยู่
อืมบ่จ้ะ
อ่าไม่เข้าไม่ตรง
ไม่ได้นะ
อ่ะจะลองหยอดเหรียญกันนะ
อืม
สิบบาท เราต้องแกะเองไงไม่ใช่เหรอ อืม โอเค โอเคเครื่องเปิดได้ น้ำขึ้นระดับ เครื่องชั่งผ้าได้ ตักตึกตัก หมุนถังได้นะครับ ชั่งผ้าแล้วก็หมุนถังได้ เอ อืม โอเค น้ำเข้าครับ ทวนเข็ม เอ้ย ใช่เดี๋ยวตาม ตามเข็มนาฬิกา ขวา โอ้ เวลาขึ้นห้าสิบเอ็ด นี่คงต้องแกะดู pressure น้ำนะครับ อาการนี้ ไม่ตัดน้ำหรือเปล่า แอล จี ชอบเป็นนะ ดูก่อนมีน้ำ น้ำไหลออกข้างล่างปะ ยังไม่มีนะตอนนี้ มอเตอร์ไดเรกก็หมุน น้ำยังไม่ออก ดูแล้วเหมือนจะออกรูนี้หรือเปล่า เนี่ย มีท่อยางสองอันเนี่ยไม่รู้เจาะอะไรไม่รู้ เดี๋ยวได้มาแกะฝา โอเคครับตอนนี้มาแกะฝาครอบไม่ออกนะ ต้องงัดออกนะครับ จะออกยากหน่อย ดูตัว pressure ระดับน้ำนะครับตัวนี้ ระดับน้ำไม่ตัดหรือเปล่านะครับ ไม่ตัดน้ำมันล้นหรือเปล่านะครับ นี่ขึ้นระดับนี้แล้วนะฮะ กลัวว่าจะเป็นอาการน้ำล้นหรือเปล่า อ๋อ ซักแล้วนี่ นี่ก็ตัดนะ ถังซักแล้วนะฮะ อืม อืม โอเคก็ซัก โอเคก็เป็นไปได้อาม่า
อ่ะ
ใส่ผ้าเยอะไปหรือเปล่า
หัวใจไม่เยอะก็อย่างเงี้ย
เหรอ
แบบอย่างเงี้ย
เหรอ
ไม่ค่อยเยอะ หัวใจสายพายเออ
ไม่ไม่ตัวนี้มันจะมีตรงนี้อยู่เนี่ย มันจะมีรูเนี่ยรูน้ำในตรงเนี้ย ดูเขาเจาะไว้ทำไมไม่รู้ ที่จะไม่มีรูนะ เนี่ยหอมาจะมีรูตรงนี้ไง นี่ใครเจาะใส่
ไม่โจนะ
ไม่รู้ เนี่ยมีรูเจาะอยู่เนี่ย เห็นไหม
เออ เออ
เนี่ย
เหมือน
ไม่รู้ใครมาเจาะ
มันไล่โจนะ
เหรอ
เออ
นี่เป็นรูน้ำเนี่ย
มันไล่โจนะ
อืมไม่รู้ใครเจาะไว้ไม่รู้ เนี่ยน้ำมันก็ไม่ล้นนะ ถ้ามันล้นมันจะออกนี่ไงรูที่เขาเจาะไว้ ใส่ผ้าเยอะเกินเลยเนี่ย
ไม่เยอะก็แต่อย่างเนี้ยตามอะไรเลยมันนานมากลัว
อืม นี่ก็ไม่มีนะน้ำไม่มีนะ แต่มีคราบน้ำอยู่ เวลาปล่อยน้ำออกมันล้นออก อืม การซักไม่มี ไม่ล้นไม่อะไร สายนี่ สายฉีดปรับผ้านุ่มหรือเปล่า อันนี้หมุนตัวล็อกเป็นสนิม มันมีคราบน้ำตรงนี้อยู่นะ ก็มีตรงนี้นะอย่าปรับผ้านุ่มแล้ว รูตัวนี้ตันแล้ว ตัวนี้ก็ไม่ตัน ก็รูนี้ตัน ฉีด ตัวนี้ก็เป็นฉีดน้ำ คือเป็นสนิมเฉยๆนะ มันก็ไม่น่าตันนะ ตัวนี้ก็ไม่ตันน้ำก็ไม่มีหยด รอดูสักพัก โอเคครับนี่ใช่ไหมแกะบอร์ดออกนะครับ ต้องเมนนวลปล่อยน้ำนะครับ ไอ ซี switching ก็เบอร์นี้ A หกศูนย์ห้าเก้านะครับ H นะครับ ไม่เคยเปลี่ยนไป ตัวนี้ ดี อี โอเค เป็นตัดตามมาเมนนวล กดปิดไม่ได้ด้วย อ๋อทีนี้ตัดปุ่มสวิตช์ไปแล้ว อ๋อเดี๋ยวต้องปิดเครื่องใหม่นะครับชักปลั๊กกัน ถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่นะปัญหากดตัวนี้แมนนวลไม่ได้อีกเนี่ย ช่างแมวจะแมนนวลแบบ สุดท้ายก็หยอดเหรียญใหม่ก็รีบกด สั่ง นะครับ ได้ไหมไม่รู้ อ้าวทำไมมัน รัดโปรแกรมไม่ได้หรอ ช่างแมวรัดโปรแกรมปั่น ให้นี่ให้เด่นน้ำทิ้งแล้วเนี่ย โอเค โอเคน้ำไหลออกแล้วนะฟังเสียง ไม่มีอะไรนะ ตัวนี้เมนนวลนะครับต้องหยอดเหรียญเมื่อกี้พอดีปุ่มนี้เขาตัดไปแล้ว ตัวนี้ก็ใส่เซตแม่เหล็กหน่อยนะครับ เอาแม่เหล็กมาวางกัน ก็มีคราบน้ำอยู่แต่ไม่ไม่มีนะฮะ ล่าสุดนี้ไม่มีน้ำออกเลยนะ สายยางก็ไม่มีรั่วนะ อ๋อนู่นไง เห็น ดีดเหรียญออกมาหรือเปล่า
ฮะ
ดูออกมาทางไหนนี่เห็นเหรียญสิบ เหรียญออกมาเหรียญหนึ่งมา เหรียญมันหลุดออกมาตรงไหนไม่รู้ นี่แล้วเหรียญมันเข้าไปได้ไง
嗯。
อืมรู้แต่ว่าเหรียญออกมา นี่ก็มีคราบน้ำเก่าอยู่นะครับเห็นเห็นอยู่ แต่ตอนนี้ช่างมาแล้วไม่ออกแล้ว ไม่มีน้ำหลงน้ำไหลอะไรนะ อืม นี่ก็น้ำไหลออกดีนะ อืมแห้ง อืม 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 ก็ดีนะ โอเคเป็นที่เหรียญล่ะ อืม ดีหมดนะมา ต้องลองใช้ดูครับ ไม่มีอะไรเสียเลยอ่ะนี่มอเตอร์รับประกันสิบปีนะ แอล จี มอเตอร์ไม่ค่อยเสียอยู่แล้วนะครับ
会满看我杀了会会干嘛干嘛杀体能没能，呃杀三三罗也没了，我杀了会干嘛杀体能干嘛杀体能三看，แต่ว่าอามามาเอาผ่าลง
อืม สามครั้ง
ลงมา是呃别样了会火，呃别样嘛路卡嘛没啥路卡没啥，呃靠我火杀过来。
อืม อืม อืม
那个开门，呃，杀了该要老老疼，
ซักผ้าอะไรอะมาผ้าห่มหรือผ้านวม
呃，哎，
เสื้อผ้า
怕他们拉呢，怕怕公安那，
นี่
他们拉呢，没在我米怕拉拿那么米呢，
ธรรม เออธรรมดาก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
嗯，怕怕，
อาม่าลองเอาผ้าอาม่ามามาซักดูก่อน
我啥我没得了，没米，八年没米。
<laughs> นั่นแหละไม่วันหน้าครับช่างมาเช็คแล้วมันไม่รั่วไม่อะไรเนี่ยลองเอาผ้าอาม่ามาหยอดเหรียญแล้วก็ซักดูก่อน ครับน้ำไม่มีรั่วนะ แต่เหรียญมันหล่นออกไปนะ
年了，落在来，落在那里啃的，
ใช่จากเครื่องนี่แหละ
哎，
มันลอยขึ้นหรือเปล่า <laughs> มันไปเบียดถังเบียดนี่
我变成那么火，
อืมโอเคครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับนี่ก็ลองเทสทุกอย่างแล้ว ไง
不得，呃，不拿药啥卖婆，
ครับ
呃，药店卖婆，啥卖婆，那变成来，
อืม
啥路，啥路没货，
ต้องลองซักดูอาม่าต้องลองซักดู
变成来。
เนี่ยก็ลองดูนะครับเผื่อใครเจอปัญหา นี่ก็ลองดูแล้วช่างมาไม่เป็น <laughs> โอเคยังไงช่วยกดตาม
嗯，
subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไหม
我在很你的呢，
ครับ
那边呢，
สวัสดีครับสู้ๆครับ
看，呃，给你，给你骗你，骗你们，呃，带，骗你，骗当农啊。